ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันดาค่ะ
ลูกแก้วค่ะ
ในที่สุดก็มาถึงวัน on air แล้ว
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
อุ๊ยก็รอวันนี้มานานแล้วนะคะ ก็วันที่จะได้มีผลงานให้แฟนๆได้แบบขำกันให้ส่นุกได้มีความสุขไปพร้อมกับสิ่งที่เราตั้งใจสร้างสิ่งที่เรารักนะคะ
ใช อืม
ก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยนะคะ สนุกแน่นอน
เรื่องนี้เรียกว่าพลิก character แล้วก็อายุก็คือในตัวนิยายก็โตขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ เรียกว่าสลับเหมือนสลับบทบาทกันแต่ตอนแรกเขาเป็นพี่ตอนนี้หนูเป็นพี่บ้าง
เออ
ก็จะ
ดีใจอะดิ
ไอ้ก็นิดนึง
เออ
ก็จากที่หนูเป็นคนที่คอยตามตื้อเขา ก็สลับมาเป็นเขาตามตื้อหนูบ้าง
อืม ใช่ค่ะก็เหมือนตัวพิมเองอะค่ะมีพี่ปริมเป็นไอดอลเกี่ยวกับด้านจิวเวลรี่แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบอยากให้พี่ปริมแบบสอนงา
สอนงาน
นนะแต่ก็
เวลาเราไปขอเขาสอนงานเราต้องทำยังไง
ไหนลองทำซิ
คือเราก็จริงใจแล้วเราก็แบบอยากรักก็ต้องเสี่ยงอะค่ะเราก็แบบ
ไม่อยากให้เธอเป็นเพียง ยังไม่เกินนะ
ยังพี่ปริมคะมีอะไรให้พิมช่วยไหมคะ
ไม่มีนะ
อ๋อแล้วงานอันนี้พี่ปริมเสร็จหรือยังคะให้พิมช่วยไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้โอเคไม่ช่วยก็ไม่ช่วย
เอายอมเหนื่อยจังอ่ะ
เออ ทำไมเอา
เดี๋ยวยากคือจะบอกว่าเราก็ตื้อนานอยู่อะ
เฮ้ย
ต้องรอไปดู
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตือในซีรีส์เนา
ใช
ก็ต้องดูก็อยากให้
ะ
่
แฟนๆลุ้นด้วยว่าเมื่อไหร่เขาจะแบบยอมเปิดใจยอมเปิดตัวสักที
เฮ้ย
แล้วตอนนี้เขายอมเปิดตัวไหม <laughs> ตอนนี้ยอมเปิดตัวไหม
<laughs>
ก็เปิดตัวอยู่ค่ะ
เออ
ใช่
เป็นไงการถ่ายทำก็คือแบบว่าเรียกว่าหนักหนามากเลยนะเรื่องนี้
จริงๆลูกแก้วสิ่งที่หนักหนาคือน่าจะการกลั้นขำมากค่ะ
จริงค่ะ
มันยากมากเลยค่ะที่เราจะแบบเล่นกับเหมือนพี่ๆที่อยู่ในครอบครัว
ใช่ค่ะพี่มอส
พี่มอสพี่แบงค์พี่ปงพี่เจ
ใช่ยังมีพีทมีเตนนอีก
ใช
แล้วพี่ๆนักแสดงที่เข้าซีนด้วยกันก็คือเขาแบบโบ๊ะบะมากคือเข้ามาแล้วแบบ
่ เหมือน เออทุกคนเหมือนขุด skill ความเป็นตัวเองหรือลูกเล่นออกมาพร้อมกันแบบแพรวๆมากแล้วเราก็แบบเอ๊ะเอ๊ะ
แล้วเวลาลูกแก้วขับเหมือนโชก
จริงหนูว่าจะขำเหมือนคนร้องไห้แต่จริงๆคือหนูมีความสุขจนหนูแบบน้ำตาจะไหลเลยอ่ะ
เออ แต่เรียกได้ว่าในกองนี้เนี่ยเขายกให้ลูกแก้วเป็นแบบจอมซนจอมแสบเลยนะ
แหมจะบอกว่าคนอื่นเขาไม่เบานะคะ
แหม
เออ
<laughs> ก็สนุกค่ะแล้วก็จะมีการแบบช็อตฟงช็อต feel
อืม
พูดภาษานู้นภาษานี้ลูกเล่นไปมา
ใช่ค่ะ
ก็สนุกแน่นอน
มาถึงเรื่องที่แฟนๆอยากรู้บ้างฉากกุ๊กกิ๊กของอันดาลูกแก้วเราจะได้เห็นความหวานความสวีทขนาดไหนเพราะว่าคนอื่นเขาก็จะพูดแต่ความแซ่บอันนี้คิดว่าคู่นี้น่าจะมาแบบเป็นความรักหวานแหววอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
หนูว่าจะเป็นการ take care ดูแลที่น่ารัก หรือว่าแบบความรักที่ อบอุ่นแล้วกันค่ะสำหรับหนูดูอบอุ่น
อืมใช่ค่ะ
อืม
ก็ยังมีความแบบว่าไม่ต้องรู้ว่าระหว่างเราเรื่องอะไร
แค่วันนี้อันนี้ติดลิขสิทธิ์ไม่เป็นไร
เรียกได้ว่าคราวนี้แฟนๆจะได้แบบว่าจิ้นฟินเหมือนเดิมหรือเปล่า
โอ้ยระดับเรานะคะ Star Hunter เรา
อืม
ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะจะมีอะไรให้ทุกคนแบบอุ๊ยน่ารักจังอะไรอย่างงี
ตื่นตาตื่นใจแน่น้อนยิ่งดูก็คือยิ่งยิ้ม
ไหนมาบอกหน่อยสิการันตีความน่ารักเต็ม10ให้เท่าไหร่ของเรา
อุ๊ยให้ล้าน
10 เต็ม10ให้ล้าน งั้นก็ล้านล้านล้าน
ล้านล้านล้าน
infinity ไปเลยอะค่ะ
เรียกได้ว่าแบบว่างานนี้แฟนๆเหล่าแฟนคลับของพวกคุณก็คือจะได้แบบฟินแน่นอน
ใช่ค่ะ
งั้นต้องฝากแฟนๆหน่อยให้แบบรอติดตามอีกทีหนึ่ง
ก็ยังไงฝากซีรีส์เรื่องเพียงชลาลัย Sunset X Vibes นะคะ ที่จะ on air ตอนแรกวันที่ 15 มิถุนายนนี้ค่ะ ทางช่องวัน 31 เวลา 5 ทุ่มนะคะ ทุกวันเสาร์ค่ะ แล้วก็แบบ uncut
สามารถดูแบบ uncut แบบแซ่บๆ ดูแล้วดูอีกได้นะคะทาง
ดูแล้วดูอีก
ไอฉีอีค่ะ ตอน 5 ทุ่ม 45 นะคะ
ยังไงก็ฝากเพียงชลาลัยแล้วก็น้องพิมพ์กับพี่ปริมด้วยนะคะ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ขอมาถามหน่อยเพิ่งผ่านไปวันเกิดเป็นไงคะ
ว้า
โอ้ สนุกสนานค่ะ ก็ดีใจที่ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็แฟนๆก็แบบได้มา เต้นมาโยกมาร้องเพลงไปพร้อมกันค่ะ ก็เป็นวันที่ลูกแก้วจะจดจำไปตลอดเลย ดีใจมาก
หลายคนก็ชมว่าลูกแก้วแบบว่าตอนเล่นกีตาร์เท่มากเท่ไหมอันดา
อุ๊ยเขาให้หนูไปอยู่หลังเวทีอ่ะ
แล้วได้เห็นไหมได้เห็น
ๆเอาไม่เห็นเหรอ
เห็นในรูปเห็นในคลิปค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
สุดยอด
น้องเก่งไหมเก่ง
แบบ เก่งจี ไม่ต้องถามก็รู้แล้วไทยปังเลิศเหินปัง
ไทยปังโลอะ ไทยปังโล เออ
เอาพูดถึงวันเกิดให้ของขวัญนะวันเกิดอะไรน้องไปบ้าง
โอ้ยให้ใจ
หนูว่าแล้วคำตอบเนี้ย
ไม่เขาให้อะไรหรือเปล่า
เขาก็ให้ใจอะค่ะ
เขาก็ให้อย่างอื่นด้วยโถเราก็
ก็ให้อย่างอื่นด้วย
บอกพวกพี่หน่อยได้ไหมเนี่ยอยากรู้หลายๆคนก็อยากรู้
บอกเขาไป บอกพี่เขาไปอุ้ย
อุ้ยหนูไม่ขี้เหนียว หนูให้
ให้อะไรบอกมาหน่อยสิบอกให้คนอื่น
เป็นเซตการดูแลตัวเองแล้วกัน
ใช่ก็พี่อันดาก็ให้รวมกับเพื่อนๆคอสมอสด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ของที่ลูกแก้วได้ใช้แล้วก็ชื่นชอบอะค่ะ
สิ่งนั้นคือ
คือ
ของบำรุงตัวค่ะ
พวก
เพราะว่าเราแบบว่าใช้ร่างกายเยอะ
บำรุงตัว
อ๋อ
ฮะ
ไม่
หมายถึงว่าเราทำงานเยอะพี่กำลังจะหมายถึงแบบนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะทำงานเยอะ
เออเป็นไงถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะให้อะไรมาก็ชอบหมดค่ะก็ขอบคุณนะคะ
เออแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาให้ใจถูกใจหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะ โอ้ยถูกใจมากเลยค่ะ
เออ
ว้า
ขออีกได้ไหมคะ
อุ้ยก็ให้ไปทางใจแล้วเอาจากไหนมาให้อ่ะ
เออเขาให้ทั้งใจและรับทั้งใจหรือเปล่า
หนู แล้วก็รับอยู่ค่ะ
ว้า
เออแล้ววันในงานก็คือแบบแฟนๆไปเยอะม กคุณก็โชว์แบบว่าทุก
ค่ะ
skill ที่มี
จริงค่ะเพราะรู้สึกว่า เออเราก็อยากทำให้เต็มที่ค่ะมันเป็นงานครั้งแรกของเราด้วยแล้วก็มีแฟนๆมามากมายขนาดนี้เลยเราก็รู้สึกว่าอยากจะใช้เวลากับแฟนๆให้ คุ้มค่าที่สุดอยากที่จะทำให้แฟนๆมีความสุขที่สุดค่ะก็ทุก element คือลูกแก้วกับครอบครัวเป็นคนแบบว่าจัดการคิดมาอย่างดีแล้วก็ดีใจที่ผลตอบรับ feedback ดีมาก
อืม แล้วพี่อันดาเห็นน้องเป็นยังไงบ้างพอน้องแบบ on stage โชว์ทุก skill แล้ว
หุยคือ
ก็จัดจ้าดาดัด
ใช่ก็คือหนูไม่เลิกร้องสักที <laughs> จ้าจ้าดาดาประมาณ10 รอบ
ก็คือวนอยู่
คือลงไปก็ยังจ้าจ้าดาดาอยู่ ก็คือเรียกว่าจึ้งแบบว่าแสงสีเสียงเครื่องดนตรีน้องร้องขึ้นเวทีคือมันแบบ shine bright like a diamond นะคะ
กี่เพลงแล้วอ่ะ
คือเราควร
อ่ะคุณประทับใจโชว์ไหนที่สุดที่ไม่เอาสมมติถ้าไม่ใช่โชว์ที่เราต้องโชว์กับน้อง
หนูชอบ flashlight ค่ะเอ้ยไม่ใช่ใช่ไฟส่อง คือที่ turn on flashlight อะค่ะ
เออ
มันแบบสวย
ก็เหมือนแบบ คือความหมายเพลงมันก็เหมือนกับที่เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตเลยอะค่ะ ก็ลูกแก้วก็อยู่ท่ามกลาง flashlight มีทั้งแฟนๆ มีครอบครัวแล้วก็แบบมีครอบครัว Star Hunter มีผู้ใหญ่มากมายนะคะ เป็นเหมือนดาวที่มารวมกันแล้วก็เปล่งประกายไปพร้อมกัน
อืม
ก็ดีใจที่ได้จับมือทำตามความฝันกับทุกๆคน
อืม
กับคนข้าง
ว้ายจู่ๆก็
เอ อ
ๆอะไรอ่ะ
รู้ไหมว่าเมื่อกี้แบบว่าแฟนๆอินเตอร์อ่ะก็คือคอมเมนต์มาตลอดว่าดีใจมากกับการได้เห็นลูกแก้วอันดากลับมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยก็ดีใจเหมือนกันค่ะที่ทุกคนรอ
พวกเราก็ดีใจ
แล้วก็หวังว่า จะ enjoy กับผลงานใหม่ด้วยค่ะ
จะเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะมีคู่เกิดขึ้น
อื
อ่า
ม
เฉลยเลยเหรอ
ให้แฟนๆเราติดตาม
ใช่ค่ะ
รอติดตามอะค่ะแต่ว่าพวกเราก็จะทำให้เต็มที่
ใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายให้ลูกแก้วขอบคุณลูกโลกแล้วก็แฟนคลับคู่ด้วยแล้วก็พี่อันดาก็ฝากทั้งคู่อีกทีหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะก็อยากจะขอบคุณจริงๆรู้สึกขอบคุณทุกวันเลยนะขอบคุณตั้งแต่แบบผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสเราพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนแล้วก็ขอบคุณครอบครัวขอบคุณค่าย Star Hunter Entertainment เพื่อนๆพี่ๆในวงการทุกคนที่ให้ โอกาสแล้วก็ความรู้ประสบการณ์กับเรานะคะแล้วก็ขอบคุณลูกโลกที่อยู่ข้างลูกแก้วชาวอนันต์กมลแล้วก็ฟังพี่อันดาแล้วระหว่างทำอะไรก็ตามค่ะก็จะมีแบบ
คำแนะนำ
เพื่อนบ้านชาเขียวของนุ่นด้อมของน้องแพรวาทุกคนก็คือช่วยกันเป็นครอบครัวกันก็ดีใจมากๆก็อยากจะขอบคุณแล้วก็ขอทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
ใช่ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณเสมอค่ะ
พี่อันดาขอบคุณด้อมคู่หน่อยสิอนันต์กมล
ยังไงก็ ขอบคุณมากๆนะคะท้องฟ้าของอันดาแล้วก็ชาวอนันต์กมลแล้วก็ ลูกโลกของลูกแก้ว แล้วความจริงคือพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนที่ support พวกหนูทั้ง อาจจะเป็นเพื่อนคอสมอสเองหรือว่าอะไรอย่างนี้
ใช่แฟนคลับของคอสมอสด้วย
ก็คือน่ารักมากที่พอพวกหนูมีผลงานหรือมีอะไรอย่างเงี้ยคือร่วมแรงร่วมใจช่วยกันก็คือขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสพวกหนูได้มีโอกาสทำงานที่หนูรักแล้วก็ได้อยู่ตรงนี้ค่ะ จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ